ยังไม่พอนะครับหน้างานพันเอกชัยณรงค์กาสีก็พูดแบบนี้หน้างานในพิพาทอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ็ดจังหวัดพูดแบบเดียวกันเลยเคยได้ยิน you will never walk alone ไหม
โอ้โฮ
ถ้าเป็นลิเวอร์พูลจะเข้าใจ
ค่ะ
ครับ
ชนะด้วยกันแพ้ด้วยกันทำงานร่วมกันพื้นที่พิพาทกันก็ทำงานร่วมกันเก็บกู้วัตถุระเบิดได้แต่พันจ่าจัสมินเมื่อวานก่อนเนี่ยพา เอ โอ ที ลงไปตรวจเขมรไม่ช่วยไม่พอเพราะคุณเอ๋ยยังมีการขวางอีกต่างหากเราเนี่ยหมกมุ่นวุ่นวายฝ่ายเดียวแต่อีกฝ่ายหนึ่งปล่อยเราเดียวดายครับ
ตอนนี้เรากำลังตามคณะ เอ โอ ที นะคะเข้าพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปฏิบัติงานการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาตินะคะก็คณะ เอ โอ ที ค่ะมีความประสงค์ที่จะเข้าในพื้นที่เพื่อตรวจสอบนะคะแล้วก็ดูพื้นที่ต่างๆนะคะในการปฏิบัติงานที่ว่าด้วยมติ จี บี ซี ที่ผ่านมานะคะว่าจะมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกัน สิบสาม พื้นที่ด้วยกันนะคะแต่ว่าปัญหาของพื้นที่นี้นะคะ
ก็ยังไม่ได้รับความร่วมมือในการเก็บกู้ร่วมกันจากฝ่ายกัมพูชานะคะ
และพื้นที่นี้ก็คือหนึ่งในสิบสามพื้นที่ที่มีการระบุลงมาว่าเราจะต้องเก็บกู้ร่วมกันเพราะฉะนั้นพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ที่ถูกต้องในการเก็บกู้ซึ่งไม่ควรจะมีการขัดขวางจากทางฝั่งกัมพูชาแต่ในระหว่างเราปฏิบัติงานนะคะก็จะยังคงมีทหารทางฝั่งกัมพูชาเข้ามาขัดขวางการปฏิบัติงาน ยี่สิบห้า ปีของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติของกองบัญชาการกองทัพไทยเราเก็บกู้ทุ่นระเบิดมาตลอดแม้จะถูกขัดขวางซึ่งเราไม่เคยได้รับความร่วมมือมาตลอดอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นสถานการณ์นี้ก็คือสถานการณ์ปกติที่เราเข้าไปเก็บกู้
โอ้
พันเอกชัยณรงค์กาสีใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่นะครับ
อืม
แต่ความหมายเดียวกันกับพันเอกชัยณรงค์กาสีโดยยังไงอย่างนั้นนี่คือพันจ่าเอกจัสบินหรืออภิญญารวีอุปถัมภ์ท่านเป็นทีม ที แม็ก
ครับ
ทีแม็ก เนี่ยของกองบัญชาการกองทัพไทยนำ เอ โอ ที ไปตรวจสอบการเก็บกู้ทุ่นระเบิด สิบสาม จุดแต่เมื่อวันก่อนที่ไปเนี่ยหนึ่งจุดจะไปหนึ่งจุดหรือสิบสามจุดเขมรก็ไม่ช่วย
อืม
ไม่ช่วยยังไม่พอยังมีการขัดขวางอีกต่างหากเป็นแบบนี้นะครับเมื่อก่อนก็ที่ไปก็คือช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
ไม่ช่วยครับแต่ท่านผู้ชมต้องชมต่อที่หน้าจอทีวีเราจะทราบเป็นอย่างดีเขมรยังไม่จริงใจปฏิญญาที่ลงไปเหมือนเขาก็ไม่ได้จริงจังแต่อย่างใดยังก็เลยถามท่านนายกอนุทินนายกไทยถามท่านนายกหนูอนุทินซึ่งท่านเป็นนายกไทยเจอคำตอบละมุนละไม
อืม อืม
อืม
อย่าใช้คำว่าขัดขวาง
ครับ
ค่ะ
อย่าใช้คำว่าเขมรขัดขวางเพราะคำนั้นเนี่ยมันรุนแรงเกินไปต่างคนก็ต่างช่วยกันอยู่กลายว่าท่านนายกหนูแก้ตัวให้เหรอ
เขาช่วยกี่โมงอะ
เออ
ฟังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ไม่เห็นภาพช่วยเท่าไร
ท่านผู้ชมฟังด้วยหูท่านเอง
อย่าอย่าเพิ่งไปใช้คำว่าขัดขวางเขาประชุมกันตลอดตอนนี้ ให้ ผมได้ คุยกับทางท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด นะครับเมื่อเช้านี้นะครับยังดำเนินการอยู่นะครับเรื่องการถอนกำลัง ไอ้เรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ก็ มีการพูดคุยต่อไปมันไม่ smooth หรอกครับนะครับ มัน แล้วแต่ว่า เป้าหมายต้องชัด ไม่ใช่ว่าขัดขวางแล้วไทยยอม นะเราก็ไม่ยอม
ใช้คำว่าขัดขวางเขมรไม่ได้ขัดขวางคำว่าขัดขวางมันแรงเกินไปแล้วการขัดขวางเนี่ยไทยไทยแปลว่าเรายอมเหรอ
เออ
เราไม่ได้ยอมนะเราก็มีการช่วยเหลือกันต่างคนต่างทำกันไป
ครับ
ก็เลยแทบจะไม่มีคำตอบใดๆจากนายกหนูอนุทินมีเพียงคำตอบที่ค่อนข้างออกมาละมุนละไมจากฝ่ายกับฝ่ายกัมพูชา
อืม
คือนายกเนี่ยบอกว่าทางฝั่งนั้นก็ทำอยู่เหมือนกันแต่ในระหว่างที่เขาทำไม่ค่อยมีเนาะ
ฮะ ไม่เคยมี
สิ่งที่เราเห็นว่าเขามีก็คือเขาไม่ทำ
เออ
เรายังไม่เห็นว่าเขาทำด้วยซ้ำไป
เออ อุ๊ยถ้าทำนะ มีเหรอจะไม่อวดพี่กิ๊ง
เออ
เออ
หรือมันมาไม่ถึงพวกเรา
อื้อฮือ
จริงๆเขาก็ค่อนข้างทำบ่อยครั้งนะทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ ขยันถ่ายคอนเทนต์อยู่แล้วอะ
โชว์ตลอด อ่า
อืม
พอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวท่านนายกหรือว่าจะเป็นพวกเราทั้งหลายที่มองว่าถ้าเขาไม่ทำเราก็ทำวิธีการแบบนี้คุณลุงเฉลียวค่ะคุณผู้ชมลุงเฉลียวเนี่ยเป็นชาวบ้านในพื้นที่นะคะแล้วก็เป็นอดีตทหารพรานด้วยคุณลุงบอกว่าโอ้วิธีการพวกเราเนี่ยสุภาพชนเนาะดีดีดีถึงขั้นที่ว่าเชื่อใจเขาได้หรอ
ได้หรอกครับ ความจริงก็คือความจริง ชาวบ้านเขาดีเขารู้ดีอ่ะ ตามแนวชายตะเข็บชายแดนเขารู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร
ที่เขาไม่ยอมให้ความร่วมมือกับเราเนี่ยเพราะอะไรพ่อ
ตามนิสัยของเขมรคือเขาอยากได้แผ่นดินเราแหละ ถ้าเขาไม่อยากได้เขาก็ต้อง พูดกันดีๆแล้วป่านนี้ตอนนี้เขาคือเขาไม่พูดแล้วเขาอยากได้อย่างเดียวเขาไม่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เขาไม่เคยมาเลยล่ะเขาไม่มีความจริงใจกับเราหรอก แต่ ไอ้คนไทยเรามันสุภาพชนเกินไปบางทีรัฐบาลนั่นแหละ เป็นคนเอออเองชาวบ้านเขาไม่ได้ ยินดีด้วยหรอกเตรียมพร้อมทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
ไว้ใจไม่ได้
ไว้ใจไม่ได้ผมว่าไม่สมควรจะเปิด มันเลี้ยงงูเห่าไง มันจะกัดเราเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้หรอก
ลุงเฉลียวบอกว่าเหมือนเลี้ยงงูเห่าค่ะ
อืม
ไว้ใจไม่ได้จะฉกจะกัดเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้คุณลุงเฉลียวเนี่ยเป็นอดีตทหารพรานอยู่ในพื้นที่กันทรลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะแล้วคุณลุงเคยเหยียบทุ่นระเบิดมาก่อนด้วย
โอ้เหรอฮะ
โอ้ อ๋ออีกฝั่งหนึ่งคือขาเทียมเหรอครับ
นี่ไง ขาเทียมค่ะพี่ๆเคยเหยียบทุ่นระเบิดมาแล้วในขณะที่ออกไปหาตัดไม้ไผ่ใกล้กันกับฐานของทหารพรานบอกว่าส่วนตัวลุงนะไม่เคยวางใจเลยในเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยเพราะว่าถ้าหากเขมรมีความจริงใจจริงมันมาช่วยเก็บไปนานแล้วแต่ว่าเนี่ยไม่เคยให้ความร่วมมือเลยสักครั้งซึ่งเจตนามันก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วว่าเขาต้องการแผ่นดินไทยนะคะไทยก็สุภาพชนเกินจนทำให้เขมรเนี่ยไม่เกรงไม่กลัวอะไรอีกแล้วแล้วอีกทั้งเวลาที่จะต้องการทำอะไรเนี่ยรัฐบาลก็ไม่เคยบอกหรือว่าชี้แจงกับประชาชนให้ชัดเจนสงสัยอยู่เหมือนกันว่าสิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยปกป้องใครกันแน่
เออ
อืม
อืม
ไม่ว่ารัฐจะใช้คำว่าขัดขวางการเก็บกู้ทุ่นระเบิดหรือไม่ให้ความร่วมมือมันก็ไม่ได้ต่างกันไหมล่ะมันก็คือความหมายเดียวกันนั่นแหละในขณะที่ชาวเน็ตค่ะคุณผู้ชมบางคนก็บอกว่าโหท่านไม่ขัดขวางยังไงเขาบอกผู้บังคับบัญชายังไม่สั่งยังไม่ดำเนินการอะไรเลยท่านจะมาแก้ต่างให้เขาทำยังไงเนี่ยบางก็บอกว่าไม่เรียกว่าขัดขวางแล้วจะให้เรียกว่าอะไรพฤติกรรมมันก็เห็นกันอยู่กลัวอะไรหรือเปล่า
อืม อืม
บางก็บอกว่าออกรับหน้าแทนตลอดเลยนะ
อืมเนี่ยแล้วพอนายกออกมาพูดแบบนี้หลายคนก็บอกว่านี่เหมือนแก้ตัวแก้ต่างให้ฝั่งเขมรเนาะและใช้คำว่าขัดขวางการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยฟังดูแล้วมันก็ไม่ได้ดูรุนแรงอะไรแต่พอนายกบอกว่าแรงไปอย่าใช้คำนี้
ค่ะ
ครับ
เลี่ยงๆว่าให้ใช้คำว่าไม่ราบรื่นแทนและมันดูละมุนละม่อมมากล่าสุดนั้นมีบรรดาอินฟลูชื่อดังนะครับอย่างพี่วาทิตคนนี้เนี่ยคนติดตามเกือบสองล้านคนนะครับคุณผู้ชมออกมาทำคลิปขำกากเลยบอกโอ้โหขัดขวางก็คือขัดขวางแล้วทำไมนายกต้องออกมาให้พูดเปลี่ยนเป็นคำว่าไม่ราบรื่นด้วยครับ
ทุกคน ที่ทหารของเราไปเก็บกู้ทุ่นบึ้มแล้วทหารเขมรมันออกมาขัดขวางอ่ะ นายกของเรามันออกมาบอกว่า
ว่า
อย่าใช้คำว่าขัดขวางให้ใช้คำว่าไม่ราบรื่น มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าวะ นี่ทุกคน
โอ้โห แล้วพี่ก็ตั้งใจอัดคลิปฟาดนายกโดยเฉพาะเลยนะ
โอ
สะดุดตาที่ทองพี่เนี่ย
้
เออกี่บาทครับพี่ต้น
โอ้น่าจะสิบใช่ไหมเนี่ย
เส้นใหญ่อยู่นะ
เออ
เส้นใหญ่จริงพี่วาทิตนะฮะเจ้าของช่องวากับทิศใน Facebook เนี่ยมีผู้ติดตามนะ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนครับ
โอ้ ดัง
ลงคลิปย้ำเอาไว้บอกว่าเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าทหารกัมพูชาเนี่ยขัดขวางทหารไทยที่ไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่นายกบอกอย่าไปพูดแบบนั้นพูดว่าขัดขวางเนี่ยมันแรงเกินไปให้ใช้คำว่าไม่ราบรื่นโอ้โหโพสต์คลิปไปมีคนแสดงความเห็นเลยตัวของพี่วาทิตเองก็มาโพสต์ในเม้นต่อนะครับบอกว่าแทนที่จะไปบอกฝั่งนั้นเนี่ยว่าอย่ามาขัดขวางดันมาปรามฝั่งไทยว่าอย่าพูดว่าเขมรขัดขวาง
เออสะดุดเลยงงเลย
เห็นไหม ซับซ้อนเหลือเกินก็ขัดขวางก็คือขัดขวางดูจะเป็นห่วงฝั่งนู้นซะเหลือเกินนะฮะแล้วหลายคนก็บอกโอ้โหจะห่วง ภาพลักษณ์ความเป็นสุภาพชนอะไรนักหนา ขัดขวางก็ขัดขวางก็บอกไปสิ ควรจะกระตุ้นให้ฝั่งนู้นเนี่ยกระเตื้องขึ้นหน่อยด้วยซ้ำว่าในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดไทยทำฝั่งเดียวไม่ได้ มีอีกท่านหนึ่งนะครับ คุณบ๊อบบี้ คุณบ๊อบบี้บอกต่อเนี่ยเป็นอินฟลูที่ออกมาแสดงความงงงวยว่านายกห้ามใช้คำว่าขัดขวางกับภารกิจในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดจากฝั่งกัมพูชา เพราะว่าเพิ่งจะมีการคุยกับระดับผู้ใหญ่ของกัมพูชา ถามกันหรือยังว่าคุยกันยังไงถึงออกมาเป็นแบบนี้ ไม่ว่าจะใช้คำไหนก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าฝั่งกัมพูชาไม่ให้ความร่วมมือในการเก็บกู้วัตถุระเบิดแต่อย่างใดครับ
แป๊บหนึ่งนะไหนบอกว่าทหารกับรัฐบาลทำงานไปในทิศทางเดียวกันไง แล้วทำไมในพื้นที่คนที่เขาไปเก็บกู้ทุ่นบูมทีแม็กก็บอกว่าทหารเขมรเขาไม่ให้ความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นบูมบริเวณชายแดนที่จังหวัดสุรินทร์นะพอแจ้งรายงานไปที่ท่านนายกท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนที่สามสิบสองคุณอนุทินชาญวีรกูลก็บอกว่าอย่าไปใช้คำว่าทหารเขมรขัดขวางเพราะว่าเราเพิ่งจะคุยกันอยู่กับระดับผู้หลักผู้ใหญ่ของกัมพูชาคุยอะไรกันจ้าแล้วทำไมผลมันออกมาเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะใช้คำไหนก็ตามสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ให้เก็บกู้ทุ่นบูมจ้านายก
ก็นั่นน่ะสิคุยกันแล้วอ่ะมันควรจะออกมาในลักษณะของการที่ทั้งสองฝ่ายกระตือรือร้นให้ความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่พอคุยกันเสร็จปุ๊บอ้าวไทยก็เก็บไปเขมรก็ยืนมองตาปิบๆแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยก็เลยเกิดคำถามเนี่ยคืออินฟลูเหมือนเป็นตัวแทนหมู่บ้านเนี่ยถาม
ครับ เฉยๆเลย
ค่ะ
แทนประชาชนอีกทีนึงว่าคุยกันอีท่าไหนแล้วทำไมมันถึงออกมากลายเป็นว่าไทยทำอยู่ฝ่ายเดียวแล้วเขมรไม่ทำแล้วพอท้วงติงไปว่าไม่ทำแล้วยังจะเอาเท้าราน้ำอีกนายกเรากลับปรามว่าอย่าไปพูดแบบนั้น
อืม ฮะ
ค่ะ
เออมันอาจจะดูรุนแรงเกินไปเรื่องนี้แหละคนไทยไม่เข้าใจครับ
ขวางก็คือขวาง
เนาะ
อืม
เพราะว่าตอนพา เอ โอ ที ลงไปอ่ะจะตรวจตรงเนี้ยทีแบกจะพาตรวจตรงเนี้ยเขาไม่ให้ตรวจนั่นคือการขัดขวางแต่ตอนนี้ก็ต้องเข้าใจนายกรัฐมนตรีเวลาโดนถามมาเนี่ยบางครั้งบางทีท่านก็ผวาเหมือนกันนะไอตอนตอบว่าพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยแผลเก่ายังไม่หาย
เออ ครับ
ค่ะ
ยังสดๆมาเจอแผลใหม่อีกแล้วนะครับ
เออ